คุณนายเมย์ไม่รับละครเลยเนี่ยกี่ปี
เก้าปีได้ค่ะ ถามว่าคิดถึงไหมเบื้องหน้าเหรอที่เราเป็นผู้จัด
อืม
ก็เหมือนกับว่าเราอะ ได้เจอเจอนักแสดงแต่ว่าแค่เราไม่ต้องแบบแสดงออกมาข้างหน้า
อืม
อย่างนางคือมนุษย์คำว่ามนุษย์แม่
คือทำทุกอย่างเพื่อลูกอะทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูก
เออก็สอนอะออนไลน์เรียนออนไลน์ ทำไมลูกไม่ตอบไม่ได้ต่อไปนี้หนูต้องเร็วกว่านี้หนูต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไปเจ้ากี้เจ้าการให้เขาต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราเองกดดัน
อืม
มัน work ไหมการไปเรียนคอร์สเลี้ยงลูกเนี่ย
พี่ว่าดีเราอาจจะคิดว่าเด็กอะ
อืม
มีปัญหาหรือเราอาจจะคิดว่าเด็กทำอย่างเงี้ยผิด
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วอะเราเองที่ไม่เข้าใจเขาเราเครียดเกินแล้วเขาก็บอกให้เราปล่อยวาง
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆกับคุณนายอ้ำก็เป็นตอนนั้นคุณนายอ้ำเป็นนางเอก
อ่าอ้ำเป็นนางเอก
คุณนายเมย์เป็นนางร้าย
ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เรียน
ไม่ไม่ไม่ก็คือว่าอ้ำเนี่ยเขาเรียนอยู่รังสิตเหมือนกันแต่เราเป็นรุ่นพี่
เออ
อืม
อ้ำเป็นรุ่นน้อง
อืม
เรากำลังออกอ้ำเพิ่งเข้า
อ๋
อ
อ่า
ืม
อ๋อ
ห่างกันหลายปีอยู่ค่ะแล้วก็พอดีว่ารู้จักกับเพราะพี่เอสุภชัยเป็น
อ
อืม
เพื่อนกันกันก็เลยแนะนำให้รู้จักกันแค่นั้นเอง
อืม
หลังจากนั้นเคยคิดว่าผู้หญิงคนที่จะอยู่ในชีวิตของเราแบบว่า
อืม
เนาะกลายเป็นเพื่อนสนิท
ทุก
ทุก
กันไป
ยุคทุกสมัยอ่ะ
ทุกเวลาจริง
ทุกเวลา
ก็ จริงๆ เป็นตัวเขานะ ที่มาสนิทกับเรา
เออเออเออใช่
ไม่ได้หมายความว่าเรานี่นะแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราเป็นคนเงียบๆเออเป็น
แต่นางเป็นคนเงียบจริงๆ
ๆอืมไม่ค่อยพูด
คนเงียบไม่ค่อยพูดเป็นคนไม่ค่อยพูด
ผู้หญิงบ้านเฟื่องอารมณ์ไม่ค่อยพูดพูดน้อย
อ่าไม่ค่อยพูดจริง
พี่แนนเป็นไหม
แต่ต่อยทีนะโอ้โห
ๆคือเป็นคนไม่ค่อยพูดเงียบอย่างเงี้ยถ้าคนรู้สึกว่าไม่อยากจะ คุยด้วยก็จะไม่คุยอันนี้ออกมาได้คือเหมือน
อืม
อืม
กับว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้ไม่ได้สนุกแบบไม่ได้เป็น feel คุยไม่ได้เป็น
ไม่ได้สนุกสนานอะ
อืม
คุยคุยสนุกอะคุยคุยเยอะเขาก็จะแบบบางคนเขาก็ไม่นี่เขาก็จะ
อืม
bye bye แต่อยู่ดีไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรคืออ้ำเขาแบบ เขาบอกว่าเคยถามเขาเขาบอกว่าเออเห็นเราเป็นคนเงียบๆนี่แหละเขาชอบ
เออ
เหมือนเขาได้พูด
ได้ระบาย
ได้มีคนฟัง
อ่าได้มีคนฟังใช่
ได้สนิทกันด้วยเหตุนี้
เออ
ค่ะก็เลยสนิทกัน
ก็ตั้งแต่นั้นก็คือเป็นเพื่อนอ๋อเพราะแม่นั่นพูดเยอะถูกต้องอันนี้ไม่ค่อย
เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เข้าวงการเลย
อ่า
พูด
มันก็เลยแบบไปกันได้ใช่ค่ะ
อืม พอดีเลย
ค่ะ
ยินหยางพอดี
เออใช่ คุณไอเมย์เป็นผู้รับฟังที่ดีที่สุดในโลกเว้ย
อืม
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 จริงๆเข้าใจแล้วล่ะ
อือหือ
อืม
อยู่ดีๆ คุณนายเมย์ไม่รับละครเลยเนี่ยกี่ปี
โอ้ก็ตั้งแต่ ก่อนมีมายู
มาอยู่เนาะ อืม
ก็น่าจะประมาณ เก้าปีได้ค่ะ
คือจากที่แบบทุกคนพยายามส่งบทอะคิดถึงอะไรก็แล้วแต่เมเฟื่องเมเฟื่องเนี่ย
เก้า
ติด list แม้กระทั่งช่องวันหรือช่องแกรมมี่คิดถึงเมไม่รับเลยตอนนั้นคือเตรียมที่จะมีน้องอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเราก็อยากจะเริ่มที่จะคิดว่าจะมีลูกอะเนาะใช่
ก็ไม่รับ ไม่รับไม่คิดจะเพิ่งเคยเห็นกลับมาเป็นผู้จัดก็เร็วๆนี้เองถูกต้องไหมคะ
ไม่ไม่เป็นผู้จัด
ก่อนจะไปช่องแปดก่อนเออ
อ่าอ่าใช่ ส่วนใหญ่จะอยู่เบื้องหลังแต่เบื้อง
อืม
อืม
หน้าไม่ได้ไม่ได้นี่เท่าไหร่
คิดถึงไหมพี่เมย์อยากกลับมาเล่นละครไหม
เออถามว่าคิดถึงไหมเบื้องหน้าเหรอที่เล่นก็ถามว่าคิดถึงนะแต่ว่า พอดีว่าได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ที่เราเป็นผู้จัด
อืม
ก็เหมือนกับว่าเราอะ ได้เจอเจอนักแสดงได้อยู่ในวงจรนี้แต่ว่าแค่เราไม่ต้องแบบแสดงออกมาข้างหน้าก็โอเคนะคะก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีก
อืม อืม
feel หนึ่งเพราะว่าพอมาแสดงข้างหน้าก็ คือคือมันเหมือนกับว่าเราต้องเอาเวลาให้ลูกอะ
อืม
บางทีนึกออกไหมพอเราเป็นผู้จัดเราอยู่เบื้องหลัง
เรายังมีเวลา
เราอาจจะแบบว่าสมมติว่ามันมีอะไรด่วนๆอะ
อืม
เราสามารถที่จะปลีกแล้ววิ่งมาหาลูกเราได้แต่ถ้าเรา
อืม
อืม
ต้องแสดงละครอย่างเงี้ยอย่างที่ทำรายการที่มดดำหรือน็อตหรือ ดาด้าทำอยู่ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันออกไป
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ไม่ได้ไง
อืม
อ๋อคือ
เออ
ก็เลยรู้สึก
ตัวเองต้องพร้อมจะพร้อม move ตลอด
อ๋อต้อง move ได้ค่ะกับลูกต้อง move ได้ตลอด
ดูดิ
คือวางแผนชีวิตเพื่อลูกเลย
อืม อ่าใช่ใช่ค่ะ
หน้าที่การงานทุกอย่างต้องพร้อมที่จะ support ลูกได้ตลอดเวลา
ถูกต้อง
นั่นหมายความว่าเวลาพี่เมย์ตารางงานอ่ะคือทุกเช้าต้องให้เวลากับมายูก่อน
ใช่ค่ะก็คือเห็นอย่างเงี้ยที่ทำงานทุกวันนี้หรืออะไรเงี้ย ทุกเช้าไปส่งลูกทุกวัน
อืม
หรอ
ทุกวัน
ทุกวัน
ที่แบบว่าเข้ากองเป็นผู้จัดนี้เพิ่นเล่นละครพี่เมย์ด้วยนะเออ
ใช่
อืม
เขาเขาไปคุมกองตลอด
<laughs>
ก็นาง
ค่ะ
ที่แบบไปก็คือไปส่งลูกก่อนแล้วค่อย
ตื่นเช้าไปส่งลูกอยู่แล้ว
ใช่พี่ที่ต้องตื่นแต่เช้าไปส่งมายูก่อนแล้วพี่ก็ตีรถอะมาที่กอง
มา ค่ะ อ่า
มาดูทุกคน
ใช่
อ่ะแล้วบางทีถ้าพี่ตีรถกลับไปรับลูกได้พี่ก็ตีรถแล้วตีกลับมาอีกทีนึงหรือถ้าไม่ได้พี่ก็ไม่เป็นไรรับยังโอเค
อ่า อ่า
อ่ะก็มีจะมีพี่เลี้ยงมีคนดูแลไปรับ
อ๋อแต่เราต้องไปส่งลูกทุกวัน
อ่า แต่ต้องไปส่งลูกทุกวันเพราะถ้าพี่
อืม
อ๋อ
ไม่ไปส่งคือไม่ได้
มาอยู่โกรธไหมงอนไหมงอน
ใช่เพราะมายูเขาจะเป็นเด็กแบบค่อนข้างที่จะแบบ request อะค่ะว่าว่าเหมือนกับแม่ก็ต้องส่งอะไรอย่างเงี้
อ๋อ แสดง
เขาใกล้
ยอืม
ว่าเขาติด
ชิดแม่
แล้ว
แม่
ตั้งแต่เด็กไง
ใช่แล้วเราก็
อืม
ติด
ติดลูกด้วย
อืม
ติดลูกมากกว่าใช่ไหม
อืม
ติดติดเรารู้สึกว่าเราติดอะเราแบบอยากอยากรู้ว่าเขาแบบ
อืม เติบโตยังไง
จะโตยังไง
ไม่ไม่แบบคือเราอยากจะเหมือนกับว่าเอ้ยเผื่อมีอะไรคุณครูอยากจะมี feedback อะไรมาเราจะได้รู้ด้วยอะไรด้วยพฤติกรรมอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปทุกวันด้วยไปดูไปอะไรเงี้ยคอยไปเป็นหูเป็นตา
อืม อืม เห็นบอกว่าจะเลี้ยงลูกต้องไปเข้าคอร์สเรียนรู้การเลี้ยงลูกเลยเหรอ
ไปอบรมที่ไหน
อบรม
อ๋อ
พี่
ยังไง
จริงจริงจริง
จริงตอนตอนนั้นคือมาอยู่อายุเท่าไหร่ที่ไปเข้าคอร์สอบรมการเลี้ยงลูก
จริงๆก็ก็ ตลอดเวลาของวัยเขาเลยนะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาเป็นเด็กที่ไม่ได้เลี้ยงง่ายเหมือนเด็กทั่วๆไปชี้นกเป็นนกเป็นอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเชื่อฟังหมดคือเขาค่อนข้างเป็นตัวตัวเองสูงบางทีมัน
อืม
อืม
มี feel บาง feel ที่เราไม่เข้าใจเขาแล้วเราพูดไปแล้วทำให้เขาแบบอาจจะมีอารมณ์ที่ peak เยอะอะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้อาจจะเป็นปัญหาได้อ่าก็เลยแบบพยายามติดต่อทางแบบเหมือนไปไปไปเหมือนกับไปคอร์สเสริมอะไรเงี้ยเกี่ยวกับ
อืม
ค่ะ
เรื่องของแบบทางด้านของแม่และเด็ก อ่าอะไรเงี้ยหรือการเลี้ยงดูลูกวิธียังไงแล้วก็ควบคุม
อืม
ทุกอย่างเด็กอ่ะมันก็มาจากบางทีก็อาจจะด้วยตัวเขาเองด้วยแล้วก็ตัวเราบวกบวกด้วยให้เราเข้าใจเขาและ
อืม
อืม
เข้าใจตัวเราเองด้วยนี่ก็นี่ก็คือแบบนี่ก็จะลงอีก
หึ
ฮะ
ใช่ใช่นี่ก็จะลงอีก
ลงไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าลงครั้งแล้วมันมันพักหนึ่งแล้วแล้วพอดีแบบ
ลูกพัฒนาการอืม
โควิดก็หยุดไปอะไรเงี้ยอ่ะแล้วนี่ก็ลงอีกเนี่ยล่าสุดก็ลงอีก
มัน work ไหมการไปเรียนคอร์สเลี้ยงลูกเนี่ย
พี่ว่าดี
อืม
จริงเหรอโอ้ยอยากไปบ้างจังเลยอ่ะ
ควร
ด้า
เออ
ไป
จริง
จริง
เริ่มจากเลิกไปเที่ยวก่อน
<laughs> ทำไมล่ะว่าวันนี้
แล้วอยู่กับลูกซะ
อ๋อเหรอ
พี่ว่าดีเพราะว่าเพราะว่าเหมือนเหมือนเขาจะบอกแบบ ข้อที่แบบเราอาจจะคิดว่าเด็กอ่ะ
อืม
มีปัญหาหรือเราอาจจะคิดว่าเด็กทำอย่างเงี้ยผิด
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วอะเราเองที่ไม่เข้าใจเขา
อ
ซึ่งตรงเนี้ยมันยากมากซึ่งพูดแล้วพูดได้เราก็ไม่เข้าใจเขาจริงๆถูกไหม
ืม ใช่
อืมอืม
เหมือนทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเราก็จะมี
อืม
อืม
อารมณ์ขึ้นซึ่งตรงเนี้ย
ตัวเองเคยกรี๊ดเลยเหรอ
เขาก็จะช่วย ช่วยให้เราอะมวลความคิดเราอะ
เข้าใจเด็กมากขึ้น
เข้าใจมากขึ้นเพื่อจะได้พูดกับเขาแบบไหนยังไง
อืม
มีวิธียังไงกับเด็กประเภทนี้เพราะเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
ใช่
เออใช่
กันแต่ละคนมีเป็นแบบนี้บางคนอย่างนี้เป็นคนเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่อืม
เห็นเขาบอกตอนนั้นคุณไม่เข้าใจลูกถึงขนาดแบบว่า เคยกรี๊ดอ่ะกรี๊ดแอบไปกรี๊ดอยู่คนเดียวเลยจริงๆเหรอ
โอ้ใช่ร้องไห้ร้องไห้ด้วยกรี๊ดด้วย
ตอนนั้นอะไรเกิดขึ้นถึงแบบไม่เข้าใจลูกถึงขนาดต้องไปกรี๊ดอยู่คนเดียวในบ้าน
ออนไลน์
ฮะ
ออนไลน์เรียนออนไลน์
ก็ไม่นานนี้สิ
ก็ใช่ไง
เออ
ก็เร็วๆนี้เลย
เรียนออนไลน์ไงเป็นเปล่าวะไม่เป็นใช่ไหม
เออ
ไม่เป็น
ทำไมไม่ได้สอนลูกหรือเปล่า
ก็คือจ้างครู
ใช่
ใช่
ไม่
ได้ไม่ได้เลี้ยง
ไม่
มันไม่ได้เลี้ยงลูก
เลี้ยงเลี้ยง
อย่างนั้น
แต่
ทำไม
อย่าไปถามคุณนายเมย์ไปถามมันไม่ได้
จ้างครูประกบเลยตัดปัญหาเพราะจะได้ไม่โมโหใส่ลูกก็คือจ้างครูให้ประกบลูก
คือ อ๋อ
นี่ไง
คือเรียนออนไลน์จ่ายค่าเทอมให้โรงเรียนแล้วจ้างครูเนี่ยมาประกบลูกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเค อันนี้โอเค
ทำไมไม่เลี้ยงเอง
มันไม่เลี้ยงเองมันไม่เลี้ยง
อันนี้โอเค
ไม่เลี้ยงลูกก็เดี๋ยว
อย่างนางยี่สิบสี่
เออ
โมโหไม่สอนลูก
อย่างนาง ฉันถึงบอกไม่ต้องไปคุยเรื่องอื่นนางมนุษย์แม่คืออย่างนางคือมนุษย์คำว่ามนุษย์แม่
อ่าฮะ
คือทำทุกอย่างเพื่อลูกอะทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูก
เออก็สอนอ่ะ
มันยังไงออนไลน์มันทำให้เรากดดันยังไงทำไมต้องถึงขนาดไปกรี๊ด
โอ้โหน็อตไม่เป็นหรอ
เฮ้ยลูกยังไม่เข้าโรงเรียนไงตอนโควิด
นี่ก็ออกมาทำงานกัน
ฮะ
นี่เขาเพิ่งเข้า
ลูกเพิ่งสามขวบเอง
เพิ่งสามขวบ
โรงเรียน
เพิ่งเข้าโรงเรียนเนี่ยเทอมที่แล้วเรียนออนไลน์ไม่กี่
อ๋อ
เกิด
เออ
วันเองอืม
เหตุการณ์อะไรขึ้นพี่เมย์ตอนเรียนออนไลน์ทำไมถึงแบบเรา
เชื่อว่าเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ทุกคน ได้ได้ได้อยู่กับลูกตอนออนไลน์จะต้องเป็นเหมือนกันแล้วเข้าใจหัวอกหัวอกเลยว่า
อืม เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเออลูกจะเหมือนมีความภาวะแบบมองจอเหมือนไม่มองอ่ะ
เออเออเออ
เหมือนเมอเมอเหมือนมองไปข้างนอกเราก็จะแบบอื ดูจ้ะลูกเอออย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วเขาก็จะไม่เข้าใจแล้วก็จะแบบ
เออ
ตอบช้าหรืออะไรที่มันไม่ไม่คือเขาไม่เข้าใจกับหน้าจอเขาเออเขาไม่หน้าจอแล้วก็บางทีมันก็กลายเป็นว่าพอมันจบไปล่ะการบ้านก็ต้องเรา
เขาไม่ได้โฟกัสกันตรงนั้น เราต้องทำอืม
คอยสอนต่อ
อืม
คอยบอกต่อเหมือนเราเป็นครูอ่ะ
เออ
ซึ่งเราอ่ะไม่ได้เป็นเกิดมาเพื่อเป็นครูไง
ใช่
เออ
ทางทางด้านการสอนเพราะฉะนั้นพอเรากลายเป็นครูขึ้นมาบทบาทการเป็นครูของเรามันเลยเหมือนแบบแล้วบทบาทครูกับบวกกับบทบาทของการเป็นผู้ปกครองด้วยมันเลยผสมกันแบบ
ใช่ อืม เราก็จะกลายเป็นนางยักษ์
นางยักษ์แล้วเราก็จะแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบกดดันแล้วยิ่งเวลาแบบเด็กรวมกับเด็กคนอื่นแล้วเกิดสมมติว่าอันนี้พูดจริงถ้าอยู่โรงเรียนอ่ะเราจะไม่รู้ว่าลูกเราตอบได้หรือไม่ได้ถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
อืมใช่
เพราะเราส่งไปที่โรงเรียนแล้ว
ใช่
ใช่
จะมีแค่คุณครูเท่านั้นแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่า ลูกตอบไม่ได้
อืม
<laughs> ลูกตอบไม่ได้ลูกเงียบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าทำไมลูกไม่ตอบ
ลูกฉันเป็นอะไรหรือเปล่า
ทำไมอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราไปกดดันลูกอีกว่าไม่ได้ต่อไปนี้หนูต้องเร็วกว่านี้หนูต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไปเจ้ากี้เจ้าการให้เขาต้องเป็นอย่างนี้อะไร
อืมอืม
อืม
เงี้ยมันเลยทำให้เราเองกดดัน
อืม อืม
แล้วพอเขาไม่ได้เขาร้องไห้หรือเขารู้สึกเครียดมันก็เลยเป็นความเครียดระหว่างแม่ลูกอีกอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยทำ
อืม
อืม
เป็นกดดันแล้วก็แต่สุดท้ายพอเราไปคุยกับ อ่าเหมือนกับเนี่ยที่เป็นแบบผู้รู้หรือคุณหมออะไรก็ตามเขาจะบอกว่าให้เราแบบว่า
ที่ปรึกษา
คล้ายๆกับว่ายังไงอะ
ไม่ต้องคาดหวัง
อย่าไปคาดหวังแล้วจริงๆอะเด็กอะคือเขาต้องไปโรงเรียน
อ่า
อืม
ไม่ใช่เรียนออนไลน์แบบนี้นี่มันเป็นสิ่งที่ไม่จริงไม่ได้ถูกต้อง
อืม
อ๋อเหรอ
ใช่
สำหรับเด็กวัยนี้ที่เด็กขนาดนี้เรา
เราอย่าไปเครียดเกิน
ค่ะ
เครียดเกินแล้วเขาก็บอกให้เราปล่อยวางแล้วก็ไม่ต้องอะไรก็เลยแบบเอองั้นก็ปล่อยวางก็เลยเหมือนดาด้าเลยหลังจากนั้น
อืม ใช่
เอาครูมาสอนค่ะ
ถูกต้องเห็นไหมเป็นทางออกที่ดีมาก
แล้วก็ดีขึ้น เห็นไหม
จริง
พี่ด้าบอกดีมากว่ะอย่าไปเครียด
ดีมากก็คือเราอย่าไปเครียด
ใช
คุณไอเมย์อย่าไปฟัง
่
ใช่
มัน
<laughs> จ้างครูเลย
อย่าไปฟังมัน
<laughs> จ่ายเลยบอกว่าเท่าไหร่คะคุณครูมาไปอบที่บ้านเลย
ใช่เพราะว่างั้นน่ะเราจะเอาชีวิตของเราไปทำอะไรหมดแล้วเราก็จะไม่ได้มีเวลาที่จะดูแลตัวเราเองหรือทำอะไรเลยเพราะมัวแต่ว่าคิดแต่เรื่องลูกเรื่อง
ไปอยู่กับเขา
ใช่ค่ะ
ลูกแล้วก็มัวแต่แบบตอนช่วงนั้นนะแบบโอ๊ยหัวสมองแบบนี่ไปหมดเลยอะไรเงี้ยอืม
อืม
คุณไอเมย์นี่กว่าจะมามีน้องเนี่ยตอนเลขสี่ป่ะ
ไม่
เลขสามไปปลาย
สามแปด
สามไปปลาย
ค่ะ
ซึ่งคุณก็บอกเราน่าจะมีลูกตอนสักสามต้นๆเนาะ
ก็ก็ก็น่าเนาะ
แต่มันไม่มาทำอะไรไม่ได้
ไม่ก็มันยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นไงมันยังไม่ได้
จริงอ๋อเรามาคิดตอนที่แบบว่า
ใช่ใช่มาคิดตอนที่มีอายุแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กว่าชีวิตมันจะ settle down ทุกอย่างนะก่อนมันจะพร้อมหมด
ใช่ค่ะอืม
ก็น็อตใจมีตอนห้าสามสิบ
พี่แนนมีตอนสี่สิบกูมีเรามีตอนเท่าไหร่วะ
อะไรมาถามนะ
อ้าวมาถามเขาว่าเป็นภรรยาคุณเหรอหรือยังไง
สี่
งงหันมาถาม
อีน็อตมีสี่
สี่สิบ
เอ๊ะ
ได้
เอ็ด
หรือมีอะไรกันหรือเปล่าน็อต
อีน็อตมีสี่สิบเอ็ด
เอ๊ะยังไงถาม
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองด้วยซ้ำ
สิบเอ็ดอ่ะ อืม
น็อตเออใช่เพราะน็อตอ่อนกับพี่นิดนึงเออ
ใช่ อ่านกับพี่ปีเดียวเอง
ปีหนึ่งใช่
เออ
อูก็มีตอนอายุเยอะเห็นไหม
มีแก่แล้วเหนื่อยที่เป่งเลย
แต่ว่าไม่เป็นไร ภรรยาอายุน้อย
เออเมียเด็ก
อ๋
เอา
ภรรยา
อ
ได้อีก
สามสิบแปดแล้ว
เหรอ
โอ้
อีกสักคนไหม
อืม
พอแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
ตอนนี้เหมือนมีลูกสองคนเลยนะลูกคนโตลูกคนเล็ก
ทำไมอ่ะ
เอาเมียเป็นลูกเลย ไม่โตเลยว่ะ
สงสัยไม่แต่แต่อีน็อตกว่าจะหาเมียได้นานไง
โอ้
อืม
อย่าไปพูดถึงเออ
<laughs> กว่าจะมีคนเอา
กว่าจริงๆกว่ามันจะมีเมียได้จริงๆนานมากนะ
เขาเป็นคนช่างเลือก
ถูกต้อง
อ๋อมันมันมันได้คนนี้ตอนที่ไม่เลือกอะไรแล้วใช่ป่ะ
<laughs>
<laughs>